และสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งข่าวใหญ่ที่หลายคนเนี่ยจับตามองก็คงจะไม่พ้นกิจกรรมว่ายข้ามแม่น้ำโขงของหนุ่มโตโน่ภาคินนั่นเองค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคจนทำได้สำเร็จค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหนุ่มโตโน่ภาคินก็ได้เริ่มกิจกรรม One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้กับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงไทยลาวนะคะเพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลที่ไทยแล้วก็สปป.ลาวค่ะซึ่งโตโน่ก็ได้เริ่มว่ายจากฝั่งไทยไปขึ้นฝั่งที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวตามกระแสน้ำนะคะก่อนที่จะว่ายน้ำกลับในช่วงเย็นรวมระยะทางไปกลับเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรค่ะท่ามกลางการต้อนรับจากชาวนครพนมอย่างอบอุ่นและเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นนะคะโตโน่ก็ได้เผยความรู้สึกว่าอยากขอบคุณทุกคนวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตนที่ทำสำเร็จแต่เป็นพวกเราทำสำเร็จขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังและขอบคุณทุกคนที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นสำหรับยอดบริจาคนะคะทีมงานเช็คล่าสุดตอนสองทุ่มเนี่ยก็พุ่งทะลุไปถึง หกสิบสองล้านห้าแสนบาทแล้วเรียบร้อยค่ะ